สวัสดียามเย็นๆ พี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศเป็นลมๆ หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในป่ามัน กะคือเก่าพี่น้อง คือเก่าเหมือนเดิม คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังพี่น้องเอ้ย เล่าสู่กันฟัง ก็คือว่าเนาะ ช่วงนี้ก็เกี่ยวกับไอ้ภาษีพี่น้อง ภาษีไอ้อเมริกา ก็คือว่าละ คือเขาเป็นยักษ์ใหญ่พี่น้อง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งของโลก ก็ยักษ์ขยับก็สะเทือนทั่วทั้งโลกอะเนาะ เพราะว่าเขานี่เป็นประเทศมหาอำนาจ คือจั่งอเมริกา ก็คือว่าล่ะ คือแค่เขาขยับนี่ คนตัวเล็กตัวน้อยนี่ก็ได้รับผลกระทบ เขาเรียกว่ายักษ์ตีกัน ยักษ์ตีกันนี่ ต้นไม้ล้มระเนระนาด ต้นหญ้าราบเป็นหน้ากลอง แม่นบ่ ก็อย่างที่เห็นพี่น้อง อย่างที่เห็น เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ก็คือรัฐบาลนั่นแหละพี่น้อง รัฐบาลนั่นแหละ พืชผลสินค้าทางการเกษตรตอนนี้ก็ไม่นิ่งพี่น้อง ไม่นิ่ง ก็คือเขาเรียกว่าไงนะ คือผันผวนพี่น้อง ผันผวน คือลำพังนี่ ราคามันก็ต่ำอยู่แล้ว อย่างเช่นไอ้มันสำปะหลังเนาะ มันสำปะหลังก็ราคาตกต่ำอยู่แล้ว แต่ก็ดันยัง คือราคามันสำปะหลัง <coughs> มันตกต่ำอยู่แล้ว แต่ก็ยังมีลักลอบนำเข้าอีกอะ ลักลอบนำเข้าก็คือเก่าแหละ คือก็มีการทุจริตคอร์รัปชัน จ่ายส่วยจ่ายหยังก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปเนาะ เพราะว่าเวลาเขาขนมันสำปะหลังมันเส้นเข้ามาในประเทศนี่ มันก็ต้องผ่านด่าน ผ่านการตรวจศุลกากร เพราะฉะนั้นนี่ ถามว่าจะมุดดินเข้ามาไหม หรือว่าส่งมาทางอากาศ มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันเฮ็ดให้เฮานี่ตั้งข้อสงสัย มันสำปะหลังก็ราคาตกตอนนี้ เหลืออยู่บาทกว่าๆ จากกิโลละ 3 บาท 4 บาทเนี่ย เหลืออยู่บาทกว่าๆ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่แล้ว มันบ่รู้ว่ามันเหลือจักบาทแล้ว แต่ผมเมื่ออาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่แล้วนี่มันประมาณบาท 20 สตางค์มั้ง คือราคามันตกต่ำพี่น้อง แล้วก็ไอ้ล่าสุดก็ยางพาราพี่น้อง ยางพาราก็ คือทั้งๆ ที่มันเป็นช่วงขาขึ้นน่ะ <coughs> มันเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วงที่ยางมันจะแพงนะ แต่กลายเป็นว่าราคามันตกต่ำ ราคามันผันผวน ทั้งๆ ที่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ สหรัฐเขาก็ยังไม่ขึ้นภาษีนะ แต่ว่านายทุนนี่ฉวยโอกาสพี่น้อง ฉวยโอกาส ก็รู้ๆ อยู่พี่น้อง นี่แหละระบบนายทุน สุดท้ายแล้วนี่เกษตรกรเราก็คือ รับกรรมไปพี่น้อง ทำใจ เพราะว่ามันเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกพี่น้อง มันทำอะไรไม่ได้ แม่นบ่ แล้วต่อไปนี่ผมบอกเลยว่า คิวต่อไปนะ ที่ราคาจะผันผวนนะ ผมบอกเลยว่า ข้าวโพดพี่น้อง ข้าวโพด ข้าวโพดนี่ผันผวนแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครจะปลูกข้าวโพดนี่ ในอนาคตนี่ ผมบอกเลยว่าทำใจเลยพี่น้อง ทำใจเลย ตอนแรกนี่ เห็นข่าวเขาบอกว่า รัฐบาลเรานี่จะไปเจรจา ไปเจรจาว่าจะนำเข้าเนื้อหมู ก็รู้ๆ อยู่พี่น้อง เนื้อหมูนี่ประเทศไทยเนี่ย ใครเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ ก็รู้ๆ อยู่ เพราะว่าถ้านำเข้าเนี่ย ถ้านำเข้าเนื้อหมูปั๊บนี่ เนื้อหมูในประเทศมันเยอะพี่นี่ มันสิเฮ็ดให้นายทุนที่ผลิตเนื้อหมูเนื้อสุกรเนี่ยได้รับผลกระทบ ก็เลยมีการร้องเรียนหรือว่ามีการ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีการยกเลิก แต่ทีเนี้ยจะหันไปนำเข้าข้าวโพดแทน พี่น้องเบิ่งเอา พี่น้องดูเอา อันไหนที่มันกระทบนายทุนนี่ รัฐบาลนี่จะไม่ทำ พี่น้องสังเกตเลย เห็นบ่ ข่าวที่ผ่านมาเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาบอกว่า จะมีการเจรจาภาษีกับอเมริกา บอกว่าจะนำเข้าเนื้อหมูเนื้อสุกร แต่ทีเนี้ยก็ไม่รู้ยังไง อาจจะกระทบนายทุนละมั้ง กลัวนายทุนจะล่มจมละมั้ง ก็เลยไม่นำเข้าเนื้อสุกรแล้ว จะกลายเป็นว่าจะนำเข้าข้าวโพดแทน ทีนี้กระทบใครพอนำเข้าข้าวโพด กระทบเกษตรกรไงพี่น้อง เพราะว่าการปลูกข้าวโพดในประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีเจ้าสัวปลูกพี่น้อง มันไม่มีเจ้าสัวหรอกไปปลูกมัน ปลูกไอ้อะไรนะ ปลูกมัน ปลูกยางพารา หรือว่าปลูกข้าวโพดนี่ มันบ่มีเจ้าสัวปลูกดอกพี่น้อง มันไม่มีนายทุนมาปลูก ไอ้ที่นายทุนมันปลูกน่ะ ที่มันทำมันมีแต่หมู มีแต่ปลาแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยหันมาอุ้มนายทุน กลัวนายทุนจะได้รับผลกระทบ แล้วก็มาเหยียบย่ำเกษตรกรแทน มาเหยียบชาวไร่ข้าวโพดทีนี้ ผมบอกเลยว่าข้าวโพดนี่ คิวต่อไปพี่น้อง สถานีต่อไปนี่ราคาข้าวโพดเนี่ย ผมบอกเลยว่าตกต่ำพี่น้อง ตกต่ำ ถ้ารัฐบาลเขานำเข้าข้าวโพดมานี่คือ จบเห่พี่น้อง จบเห่ ถ้าติดตามเบิ่งโลดพี่น้อง ข่าวสารข้อมูลที่ออกมานี่ <coughs> เขาบอกว่า เพื่อเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร ต่อรอง ต่อรองกับอเมริกานำเข้าสินค้าทางการเกษตร หมูไม่เอา เดี๋ยวกระทบนายทุน เอาข้าวโพดแทน เกษตรกรปล่อยมัน เกษตรกรคือภาระของประเทศ ปล่อยมัน อิหยังประมาณนั้นละมั้ง ผมคิดว่า ก็พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง นี่แหละ ก็ผมจึงบอก ผมถึงเตือน ผมถึงย้ำอยู่เสมอว่า ใครที่คิดจะยึดอาชีพเกษตรกรเนี่ย เบิ่งเอาพี่น้อง ดูเอา เหตุการณ์ สถานการณ์ ในความเป็นจริงนั่นแหละ ในความเป็นจริงนี่ มันเป็นแบบนี้พี่น้อง ราคามันบ่แน่นอน ราคาสินค้าทางการเกษตรบ่แน่นอน แถมนโยบายที่ออกมาเนี่ย นโยบายทางภาครัฐ หรือว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าไอ้ หลายๆ อย่างพี่น้อง คือเขาเรียกว่าไง คือเกษตรกรเรานี่ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักพี่น้อง พึ่งพาตัวเองเป็นหลัก แล้วก็คืออย่าไปหวังพึ่งรัฐบาลนะ จั่งซี้ซะ เพราะว่าถ้าหวังพึ่งรัฐบาลนี่ มันสิผิดหวังพี่น้อง มันสิผิดหวัง หลายๆ อย่าง อย่าง คือส่วนมากนี่จะเป็นแบบจ่ายแจกจบอิหยังประมาณนั้น แล้วก็แจกใหม่ งวดหน้าก็มาเอาใหม่อิหยังแบบนั้น คือมันไม่ยั่งยืนพี่น้อง มันบ่ยั่งยืน แล้วก็เขาเวลาเกษตรกรเรียกร้องอะไรไปนี่ รัฐบาลนี่จะพูดทันทีว่า คือภาระของชาติ ทำไมต้องช่วย ทำไมต้องพยุง ทำไมต้อง เขาเรียกว่าอะไร ทำไมต้องไปให้ความสำคัญ อิหยังประมาณนั้น ส่วนมากมันสิเป็นแบบนี้พี่น้อง <coughs> โอ้ย แต่ตรงกันข้ามกับนายทุนนี่พี่น้อง เวลานายทุนเดือดร้อนนี่ รัฐบาลนี่จะไม่พูดว่าเป็นภาระนะ รัฐบาลนี่สิหาทางซอยเหลือทันที หมูกลัวถ้านำเข้ามันจะกระทบใช่ไหม ไม่เป็นไร ไม่นำเข้าก็ได้ นำเข้าข้าวโพดแทน รถขายไม่ดีใช่ไหม รถขายไม่ดี อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะออกนโยบายช่วย ประกันสินเชื่อให้ แม่นบ่ หรือไม่ก็เอาบ้าน บ้านขายไม่ดี เดี๋ยวจะมีมาตรการลดดอกเบี้ยให้ นู่นนี่นั่น ออกมาตรการออกมา คือไม่ต้องออกมาประท้วงนะพี่น้อง แค่เขาพูด แค่เขาพูด แค่เขาสะกิดนี่ รัฐบาลก็ยอมทำตามแล้ว ยอมเฮ็ดตาม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า รัฐบาลกับนายทุนนี่ <laughs> คนเดียวกันหรือเปล่า แต่ก็มีบางคนบอกว่า ไอ้รัฐบาลก็ส่วนรัฐบาล นายทุนก็ส่วนนายทุน <laughs> อันนี้มันก็แล้วแต่จะคิดเนาะ แต่สำหรับผม ผมมองว่ามัน เขาเรียกว่าอะไร คือมัน มันเหมือนว่าลำเอียงยังไงไม่รู้ ไอ้ที่เขาบอกว่าเกษตรกรคือกระดูกสันหลังของชาติเนี่ย มันคือสิบ่แม่นดอกพี่น้อง ปัจจุบันนี้น่ะคงจะไม่ใช่แล้วแหละ ผมคิดว่า นายทุนเนี่ย คือเขาเรียกว่า คือคนคุมรัฐบาลเนี่ย แบบนี้มันจั่งสิแม่นกว่า แม่นบ่พี่น้อง ก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง อยากทำเกษตร ต้องทำใจเรื่องนี้พี่น้องเอ้ย คิวต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวโพด ข้าวโพด ราคาตกแน่นอน ถ้ามีการนำเข้านะ ผมบอกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่จะวางแผนเพาะปลูกในฤดูกาลที่จะถึงเนี่ย ฝนก็เริ่มมา ฝนก็เริ่มโฮย ก็ พิจารณาดูความเสี่ยงเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่งความเสี่ยง เพราะว่า ถ้าราคามันตกต่ำแล้วเนี่ย สิ่งที่เฮาลงทุนมา สิ่งที่เราลงทุนลงแรงใส่ใจดูแลมันเนี่ย มันกลายเป็นว่าเฮาสิเสียเวลาเปล่าพี่น้อง เสียเวลาเปล่าเลยเด้ เสียเวลาเปล่าเพราะหยัง ก็มันไม่ได้ทุนคืนนะพี่น้อง กำไรไม่ได้ แถมยังขาดทุนอีก ค่าดูแล เดี๋ยวจะเสียค่าเสียเวลา ค่าปุ๋ย ปุ๋ยก็ตอนนี้ก็คือเก่าพี่น้อง กระสอบละพันคือเก่านั่น เห็นบ่ เพราะฉะนั้นก็พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย นี่แหละอาชีพเกษตรกรเฮามันมีแค่นี้พี่น้อง เกษตรกรคือภาระของชาติ มันแบบนี้แหละ โทษคนนั้นโทษคนนี้ไม่ได้ ก็โทษเกษตรกรนี่แหละ ทำไมต้องช่วย ทำไมต้องดูแล ทำไมต้องเอาแต่ใจเกษตรกร ทำไมต้องพยุงราคา ก็พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง ไผสิเฮ็ดเกษตรก็ได้ เพราะว่าเกษตรคือที่ผมบอก ผมย้ำอยู่เสมอแหละ ทำเกษตรไม่มีถูกไม่มีผิดพี่น้อง มีแต่เจ๊งกับจน เป็นหนี้ ดีสุดขึ้นมาหน่อยก็พออยู่พอกินแค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย ส่ำนี่ล่ะ